ตอนนี้ก็มีพระคุณเจ้านะเดินทางมาที่ ลานหลวงปู่ปาริจิตนาคราชทุ่งนาลุงพลนะ
ถ้าถามว่าจะไปงานโกศกปิดทองลูกนิมิตงานอะไรต่างๆถ้าไม่ 2,000 เนี่ยไม่ไหว ไม่ใช่เรียกค่าตัวหมอลำเขาจะมีค่าตัว แต่พระค่าน้ำมันรถโมทนา
เอา
นั่นแหละ ก่อนจะบวชเคยเป็นทหารมีครอบครัว ค้าอาวุธสงครามติดคุกติดตารางมา จนที่ว่าเรือนต้องจับ ไม่คิดว่าจะบวชอยู่นานแค่3 พรรษาถลำมา30 ปีละ นั่นแหละนี่แหละจะอยู่ต่อ
เอาส้นจัตตาให้เอาครามปะนั่นนี่ค่ะ
มือพ่อมือลาหน้าเวียนออนก็ติดมันนู่น
จ้าก็มีเอาปูปริจิตก็ละ
นู่นไงมือสั้นมือบอกดูของเสียก่อน เบิ่งของเสียก่อน
เสื้อปู่ปริจิตด้วย
นั่นแหละเบิ่งของเสียก่อน
ถือดูเดี๋ยวจะเอาเสื้อให้แกดู
เร็วๆเอาหลายแบบเอาแขนยาวด้วยแขนยาวแขน
เสื้อขาวเหรอ
จ้า
เสื้อแขนยาวแล้วนั่นแหละ
เสื้อแขนยาว
เป็นคณะกรรมการศึกษา
นึกว่าจะเอาเสื้อแขนสั้น
กรรมการของวัด
ดูต้องหมดเลย
อ๋อนี่ทีพี
ส่วนที่ชุดผู้ไทยอะไรต่างๆที่แดงดำ
ไปเร็ว
นั่นแหละ
เดี๋ยวยายก็มีในรถเดี๋ยวไป
นั่นแหละไปเบิ่งก่อนดูก่อน ตัวมือสั้น
เนาะอาจารย์มันมีหลายแบบ
นั่นแหละตัวมือสั้นเนี่ยเอาอยู่ตรงจอด
เคย อยู่เพื่อนเลือก
ดีตอนที่มาก็แวะนู่นแหละ วัดไผ่พัฒนาหลวงปู่สวง ตเวนที่ แต่อีสานให้ขึ้นลงกัน20-30 ปี
เอา
แม่อันนั้นไปดูได้
กิม เอาแบบแขนสั้นแขนยาวมาทั้งสองอย่าง แบบแรกแล้วนั่นแหละ
แล้วดู แล้วก็ นิมนต์ พระพราหมณ์แล้วก็ภูไทย อยู่ที่บ้าน
แม่พ่อฟื้นเอาออกมา
คือให้เอามาดูมาเบิ่งก่อน
ให้พ่อฟื้น
ถ้าสั่งแล้วมีแต่ XXL
จ้ะมีค่ะ
นโยมไม่ดีนะ แต่ให้มาดูเสียก่อนเราจะสั่งแล้วปุ๊บส่งไป นั่นแหละเดี๋ยวมีโยมที่เอา ลูกหลานโยมที่ภูไทยเนี่ยไปบวช สร้อยเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงผูกแขนมอเตอร์ไซค์พวงมาลัยรถยนต์เสกคนจนให้เป็นคนรวยเสกคนสวยมีเสน่ห์ คนขี้เหร่แล้วดูดีนะก็ใส่ไปแล้ว อะไรอนุโมทนาสาธุนั่นนะ
เห็นรถแวบๆ
เดี๋ยวเรามาเบิ่ง
วันนี้ไม่มีใครใส่มาเลยเหรอ เสื้อข้างในก็ไม่ใส่เลย
แม่เป็นพระบ้านนอกหลอกโยมไม่เป็น อาตมาบ่มีหยังดอกพระนอกสายตา
นี่ไงมีสี
สีเขียว
ของผมอันนี้มันมีเกือบทุกสี
แบบนี้เป็น XL ได้ครับ
คือ XXL
2XL ได้ครับ
2XL ตัวเท่าไหร่
เท่าไหร่นะลุงจิม
350
350ค่ะ
ครับ
350เรามีครบไปถึง30ตัว
ต้องสั่งไปที่
ต้องสร้างลูกเอา
จะส่งให้ครับ
ปรับเกิดบางเฟืองปรับเกิด
จัดให้ทำโลโก้ด้วย
ครับ
ศิษย์วัดมหาคงคารามคลองใหญ่ ได้ครับนั่นแหละ แล้วก็มัดจำไว้ก่อน10,000จะให้เขียนที่อยู่ เดี๋ยว สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวสวยใช่ เขียวเหนียวซับ
XL 2X 2X และ L อีกนะ เพราะโยมที่นั่นเขา กินแต่ลำไยตัว ก็ผอม
ขอพรองค์ปู่เกี่ยวกับกิจการนะคะ
ครับผม
ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและขอให้โชคดีมีโชคมีลาภ
บาท
จัดนางรำ9คนพวงมาลัย9พวงผลไม้9อย่างน้ำดื่ม3แพ็คน้ำดื่ม
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มโชคให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่น ดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อีกหนึ่งเพลง ดีเจ
เอาเพลงเร็วเพลงซ่า
เพลงเร็วเพลงเร็วนั่นแหละ คือจำปาดง ถ้าพาเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเหงานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6 5นั้นพอโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
แอดชัย แอดชัยเกิดอะไรขึ้น
เรากินข้าวโอตีอิมครับ
ดูแอดชัยนะ เลี้ยงด้วยนะ พี่สรวีนะคะ สิทธิพีนะคะขอบคุณ FC
นะฮะขอบคุณที่รับชมคลิปให้นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะ เพราะว่าตั้งกล้อง บางจังหวะมันจะย้อนแสงนะฮะ ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้นะครับ สวัสดีครับ